นะครับ ใช้ Bluetooth Live หรือฟังเพลงยังไงให้มันคุ้มนะครับอ่าเดี๋ยวขอเข้าเช็คเสียงนิดนึงก่อนนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ
นะครับ
อ่า
ใช้ Bluetooth Live
โอเค เสียงโอเคนะครับ เสียงโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันหลายคนคงจะมีนะครับอ่า AirPods นะครับ หรือว่า Bluetooth แบบอื่นก็ได้คนที่ใช้ Android นะครับ ก็คือ Bluetooth ที่เอาไว้ฟังแล้วไว้รับโทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยนะครับอ่าอย่างที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ ผมก็ใช้เสียงใหม่จาก จากเนี่ย Bluetooth ที่รับโทรศัพท์ปกติทั่วไปนะครับ ก็คือใช้ AirPods เนี่ยนะครับ แต่ว่านอกจากแค่ใช้เอามา ฟังเพลงมารับโทรศัพท์แล้วเนี่ยไอไอตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเราชอบมันนะ อย่างผมใช้ AirPods Pro มันก็จะมี noise cancellation อะไรพวกนี้มันแบบมันทำให้แบบว่าเอ่อฟังเพลงก็เพราะขึ้นดูออกมาดูหนังก็สนุกขึ้น มันสามารถเอาไปใช้ต่อดูทีวีได้ด้วยนะครับ อย่างอย่าง ถ้าสมมุติว่าอย่างผมมีลูกเล็กๆเนี่ยพอลูกเข้านอนแล้วเราบางทีเราชอบดูหนังอะไรสนุกสนุกอยากดูหนังดังๆเนี่ยมันก็เปิดดังไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต่อลิงก์ทีวีเข้าบลูทูธมันทำยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวแวะมาคุยกัน เดี๋ยวขอไปแชร์ก่อน สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมาครับ อ่ะ กลับมาแล้วครับ อินเทอร์เน็ตจะช้านิดนึงยังไม่ทันได้แชร์ไปไหนเลย อ่ะก็เดี๋ยวขอแชร์นิดนึงนะ ขอแชร์เข้ากลุ่ม แล้วก็ แชร์ลงโพสต์ส่วนตัวด้วยนิดนึงนะครับอ่ะตอนนี้เข้ามาใน ในกลุ่มโอเค ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวได้ดูกัน เดี๋ยวผมเข้าไปจริงๆ set up ง่ายๆ หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าเซตยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมก็เชื่อว่าหลายคนบางทีอาจจะลืมนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยมีแล้วก็เอาไว้ใช้แค่แบบว่า เอ่อ เอาไว้ ฟังเพลงไว้รับโทรศัพท์อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า แชร์ไปก่อน โอเค นะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆนิดนึงเผื่อใครที่มี Bluetooth หรือว่ามี AirPods ตรงนี้แล้วอยากจะ อยากจะใช้งานให้มันเป็นประโยชน์เต็มที่นะครับ จะเข้าตัวเองไปด้วย โอเค นะครับ มีกลุ่มเพื่อนๆอีกนิดหน่อย อ่า โอเค แชร์เข้าไปละ นะครับ โอเค คนที่มี คนที่มี อ่า AirPods นะครับ ลองมาฟังกันดูนะครับ อ่า AirPods รุ่น รุ่น เอ่อ จะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ หรือคนที่มี Bluetooth นะครับ Bluetooth เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้ที่ผมไลฟ์อยู่ตอนนี้ ผมก็ใช้ Bluetooth ตัวนี้ไลฟ์ บางคนอาจจะนึกว่ามันเอาไว้แค่ใช้แบบ รับโทรศัพท์ ฟังเพลงจากมือถืออย่างเดียวอะไรเงี้ย จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ มันก็สามารถเอาไปดูหนังได้ นะหนัง สมมติอย่างผมที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่ ผมมีลูกเล็กๆเนี่ย พอลูกเข้านอนปุ๊บตอนกลางคืน เราอยากจะดูหนังสนุกสนุกเสียงดังๆมันดูไม่ได้ละ เราก็ใช้ Connect Bluetooth อย่างเงี้ยนะครับ เข้า มันทำยังไงได้ใช่ไหมครับ ปกติแล้วนะ Bluetooth เนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องเป็น AirPods นะ คนที่ใช้ Android หรือว่ามี Bluetooth อะไรก็แล้วแต่จะเป็น headset หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น Bluetooth เนี่ย คุณสามารถเอามา adapt ใช้ได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่าคุณเข้าไปที่ Setup นะครับ อย่างสมมติอ่าเราพูดถึง ในคอมพิวเตอร์ก่อน สมมุติผมใช้ใช้คอมพิวเตอร์ตัวนี้ไลฟ์อยู่ ผมก็แค่ลิงก์ไอ้ AirPods ตัวนี้เข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แล้วก็ เลือก Mic Input เลือก เสียง Output ออกมาให้เป็น Bluetooth ตัวนี้แค่นั้นเองนะครับอ่ามันทำทำยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวผมสำหรับคนที่ใช้ Apple ก่อนนะ เดี๋ยวเข้าไปดูอ่าโอเค ก็ก่อนอื่นนะครับ คุณจะต้องเข้าไปที่ System Preference นะ ถ้าคุณไม่เคยใช้ Apple Computer นะครับ แล้วก็ Sync Bluetooth เนี่ย คุณก็เข้าไปหาที่ Bluetooth ก่อน พอคุณเจอ Bluetooth ปุ๊บ คุณก็กดคลิกเข้าไปที่ Bluetooth นะครับ พอคลิกเข้าไปที่ Bluetooth แล้วเนี่ย คุณก็ไปเลือกดู Bluetooth ของคุณนะครับ ว่ามันตัวไหนใช่ไหมครับ พอเลือก Bluetooth เจอแล้วเนี่ย ของเราแล้วเนี่ย พอมัน connect เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เข้าไปที่ตรงที่ตรง Sound นะครับ ไปที่ Sound พอที่ Sound ปุ๊บมันก็จะมี Input ใช่ไหมใน System Preference คุณก็แค่เลือก Input เนี่ยให้เป็น Bluetooth Input มันก็คือไมโครโฟนนั่นเองอะนะฮะ คราวนี้ คุณสามารถจะใช้ไมค์คุณจะไลฟ์หรือคุณจะวิดีโอคอลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะคุณใช้บนคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็เป็นเสียงจาก Bluetooth หมดแล้วนะครับ ส่วน Output เนี่ยถ้าคุณอยากจะได้ยินเสียงมันกลับมาเนี่ยที่หูคุณเนี่ย คุณแค่เลือกให้มันเป็น Bluetooth แค่นั้นเองนะครับ คุณอาจจะมีอย่างของผมที่คุณเห็นอยู่นี่มันมีหลายตัวใช่ไหมอ่ามี headphone มีอันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยหลาย setup คุณแค่เลือกมัน คราวนี้ ถ้าคุณสมมุติว่าอยากจะต่อดูหนังทีวีนะครับทีวี อันนี้ผมอ่าเราก็ต่อตอนนี้คอมพิวเตอร์เราต่อบลูทูธอยู่แล้วเราเห็นอยู่แล้ว คราวนี้เราก็แค่ไปเลือกที่อ่า AirPlay นะครับ ผมเลือก AirPlay เนี่ยผม sync ผ่านหูฟังนี้นะครับ ผม sync ผ่าน Apple ที วี นะฮะ อันนี้ตั้งชื่อเป็นลูกสาว ชื่อลูกสาวไว้ แล้วแค่มาเลือก AirPlay ตรงนี้ให้ให้มันเป็นตัว Apple ที วี ตัวเนี้ยนะครับ AirPlay พอเลือก AirPlay ไปปุ๊บเนี่ยเรามี device อะไรที่บ้านบ้างเนี่ย มันก็สามารถที่จะวิ่งตรงเข้าไปหาไอ้ตัวตัวนั้นได้นะครับ ถ้าเราจะ make sure นะฮะ พอเราเลือกเข้าไปแล้วเนี่ย เรามาดูที่ sound อีกทีนะฮะ พอกลับมาที่ sound อีกทีหนึ่งแล้วเนี่ย คุณไปดูให้ชัวร์ว่าตรง output อ่ะ ตรง output อ่ะนะครับ output อ่ะมันเป็นมันตอนนี้ input มันเลือกเป็น Bluetooth แล้ว แต่ตรง output เสียงที่คุณอยากจะฟังหนังของคุณเนี้ยผ่านจากทีวีเนี่ย จอใหญ่ของคุณที่บ้านเนี่ยคุณแค่เลือก ตรงนี้ให้เป็น Bluetooth แค่นั้นเอง ตอนนี้โทรทัศน์ของคุณที่คุณเล่นผ่าน AirPlay ก็จะวิ่งเข้ามาที่หูคุณแล้วนะครับ ก็จะไม่กวนไม่กวนคนในบ้านของคุณ คุณอยากจะอยู่โลกของคุณตอนนี้ฉันอยากจะดูหนังคนเดียวแต่มันดังไม่อยากยุ่งกับใครคุณก็ทำได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คืออันนี้คือ Apple นะครับ แต่ส่วนคนที่เป็น Android นะครับ ก็ทำงานแบบเดียวกันเพียงแต่ว่า Setup อาจจะไม่ได้หน้าตาเป็นแบบนี้แค่นั้นเอง คุณก็ลองเข้าไปเซตดูนะครับ หรือว่า คนที่มี Smart ที วี สมมุติคุณมี Smart ที วี ที่บ้านมีอย่างที่บ้านผมมี ที ซี แอล นะครับ มี ที วี ที ซี แอล ซึ่งเป็น Smart ที วี แล้วก็เป็น Roku ที วี ก็ได้นะครับ พวกนี้มันก็จะมี set setup ของมันในตัวทีวีเหมือนกัน คุณสามารถเข้าไปเลือกได้ ถึงแม้คุณจะเป็น Roku ที วี เป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณอยากจะใช้ Apple เนี่ย ตัวเนี้ยคุณก็สามารถจะใช้ได้นะครับ ในทีวีของคุณมันจะมี setting นะครับ คุณเข้าไปเลือกในทีวีนะ ให้เป็น Bluetooth อะไรเงี้ย คราวนี้คุณก็ใช้ใช้เสียงจากตัวนี้ได้เรียบร้อยแล้วง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไร วันนี้ก็มาแบบสบายๆนะครับ ก็ จะได้ไม่หายคิดถึงนะครับ ก็ถ้าใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ส่งหัวใจดวงเล็กๆกันมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ